วิตเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยแต่ฝากทนายบอสพอนะครับคุณบอกได้รับออเดอร์มาจากบอสพอว่าทนายตั้มเนี่ย เนี่ยทำนองว่าทนายดังดีมทีมเนี่ยคนก็รู้ว่าทนายตั้มเนี่ยว่ามีการไปเรียกเงินห้าล้านเจ็ดล้านเนี่ยถึงวันนี้คุณยังไม่ได้แจ้งความเลย ฝากทนายบอสพอถ้าคุณเชื่อว่าทนายตั้มเนี่ยไปเรียกเงินเรียกทองนะมีลักษณะตบทรัพย์คุณต้องไปแจ้งความ การที่คุณมาแถลงข่าวแล้วบอกว่าดีมทีมนะหนึ่งในเจ็ดหนึ่งในแปดดีมทีมเนี่ยนะนะครับในในดีมทีมมีการไปเรียกเงินบอสพอคุณต้องแจ้งความเพราะมันกระทบกระเทือนมันเสียหายมาถึงผมด้วย ทุกคนที่เขาไม่รู้เรื่องแล้วถึงวันนี้คุณยังไม่ได้ไปแจ้งความทนายตั้มเลย นะใช้วิธีการให้สัมภาษณ์ แล้วก็บอกเนี่ยดีมทีมนี่ก็ไปเรียกเงิน นะครับนะก็ต้องไปแจ้งความครับ นะครับในฐานะทนายรุ่นพี่นะฝากทนายบอสพอไปแจ้งความดำเนินคดีกับทนายตั้ม หรือแจ้งความดำเนินคดีกับทนายดีมทีมอะไรตามที่คุณว่าคุณไปแจ้งความนะครับ นะไม่ใช่คุณยืนให้สัมภาษณ์พอออกจากคุกมาเยี่ยมลูกความเสร็จบอสพอวันนี้มีออเดอร์มาอ่าต้องแจ้งความจับทนายดีมทีมอ่ะคนก็รู้แล้วอ่ะมีทนายเดชาทนายเกิดผลทนายอะไรก็ว่าไปเขาก็เสียหายก็ต้องไปแจ้งความครับถ้าคุณมีหลักฐานนะแต่ถ้าไม่มีคุณก็ควรจะออกมาขอโทษประชาชนขอโทษทนายดังๆว่าสิ่งที่คุณพูดไปเนี่ยเป็นเรื่องเพ้อเจ้อเข้าใจผิดอะไรก็ว่าไปเราต้องแฟร์ๆกันอ่ะ มีคลิปมีอะไรมาเปิดเลยถ้ามีเสียงผมผมไม่ฟ้องหมิ่นประมาทนะครับเอามาเลยครับ เปิดเลยครับ นะครับนะเพราะฉะนั้นก็ฝาก น้องทนายคดี ดิไอคอนทนายบอสพอนะออกจากคุกมานะจะจับคนนั้นคนนี้จับเลยครับไปแจ้งความครับ กรณีทนายตั้มไปไปแจ้งเลยครับปรากฏไม่มีการแจ้งความตอนหลังออกมาปรากฏว่าอะไรบอกว่าอะไร เออพยานหลักฐานมันยังไม่ชัดอ้าวแล้วคุณยังไม่ได้ออกมาขอโทษพวกผมเลย เดี๋ยววันนี้ไปรายการดังช่วงเที่ยงครึ่งเนี่ยผมยังบอกว่าคุณต้องออกมาขอโทษผมนะขอโทษพวกผมดีทีมันเสียหายคนก็ด่าเขาไปด้วย เฮ้ยไอ้พวกนี้รวมตัวกันต้องการแสงไปยืนกันเจ็ดแปดคนนะไอ้ไอ้พวกที่ไม่ชอบทนายดังเพราะอะไรเพราะดังสู้เขาไม่ได้ก็ออกมาด่าบอกอะไรไอ้พวกนี้มันสร้างกระแสอย่างไรงี้อ่ามันเสียหายอ่ะ ทั้งทั้งที่เจ็ดแปดคนทนายดังเนี่ยไปกองปราบเนี่ย เพราะไปช่วยเหลือผู้เสียหายอย่างผมวันนั้นน่ะที่ไปกับทนายตั้มแล้วก็ดีมทีมเนี่ย ผมตอบได้ว่าผมไปทำอะไร หนึ่งผมเอาเอกสารสำคัญเกี่ยวกับคดีแชร์ลูกโซ่ตั้งแต่สำนวนตั้งแต่คำฟ้องคำให้การเอ่อคำพิพากษาศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาที่เป็นประโยชน์ไปให้พันตำรวจโทปริญญาปาละรองผู้กำกับสอบสวนคดีดิไอคอน นะครับนะเข้าใจไหม ผมเอาไปเอาเอาเอาหลักฐานไปว่าเนี่ยการวางรูปคดีแชร์ลูกโซ่ต้องทำยังไงเพราะผมเป็นทนายจำเลยมาก่อนจำเลยติดคุกหมดคนละแสนปีมีนะครับและลูกความผมมีคนเดียวที่หลุดคดีเพราะเขาไม่เกี่ยวจริงๆมีคนเดียวที่หลุดนอกนั้นคนละแสนปี ผมเอาไปให้พนักงานสอบสวนในการวางรูปคดีไปช่วยเหลือพนักงานสอบสวนคุณไปถามรองผู้กำกับดู และอันที่สองเนี่ยผมไปแถลงข่าวในวันนั้นว่ามันมีการข่มขู่พยานมีคนมีคนอ้างว่าเป็นคนอ่าเป็นคนอะไรเขาเรียกอะไรเป็นคนฝ่ายของบริษัทดิไอคอน ไปข่มขู่พยานเนี่ยว่าเนี่ยใครที่ไปแจ้งความไอดิไอคอนเนี่ยไปถอนแจ้งความนะมีการแจ้งความเท็จถ้าไม่ถอนจะติดคุกผมก็เลยไปไปแถลงข่าวบอกว่าเนี่ยไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว นะครับเพราะอะไรเราแจ้งความไปตามความจริง เดี๋ยวครับนะนะตามความจริงไม่มีความเท็จอะไร ถ้าใครคิดว่าผมเนี่ยไปเสี่ยมสอนให้ผู้เสียหายแจ้งความเท็จอย่าดีแต่แถลงข่าว นะอย่าใช้สื่อให้เป็นประโยชน์แล้วก็พยายามเบี่ยงเบนไปไกลว่าเอาผู้เสียหายก็กลัวกันหมดถอนแจ้งความกันหมดคดีนี้ก็ยุติเร็วโดยไม่ต้องถึงศาลใช้เกมสื่อสร้างภาพขึ้นมาตอนนี้ทนายบอสพอก็สร้างเกมขึ้นมาว่าเฮ้ยไอ้ที่ถูกดำเนินคดีทุกวันเนี่ยเพราะอะไรหนึ่งไม่จ่ายตังค์มีคนมาตบทรัพย์ไปแจ้งความจับนางสาวเอ่อนางสาวกอไก่อ่าอ่านายสอเสือนะอะไรต่ออะไรก็ว่าไปนายสอเสือยังไม่รู้ไปแจ้งความหรือยังเท่าที่ทราบเนี่ยรู้สึกว่ายังนะ ก็พูดไปเรื่อยนายสอเสือก็เรียกนะอ่าบอสพอก่อนจะติดคุกก็บอกนายสอเสือเรียกเดือนละแสนพอสักพักหนึ่งอ่าอ่าตอนเย็นก็บอกไม่ได้เรียกอ้าวยังไงแน่ มันยังไงแน่นะและที่คุณไปออกรายการโหนกระแสนี่ตอนที่คุณบอกว่าเรียกเดือนละแสนนี่ก็ไม่ใช่นะ นะบอสพอพอมาตอนเย็นไปรายการไอ้อะไรอ่ะ จำไม่ได้นะสแตนดาร์ดไปพูดอีกอย่างไม่มีการจ่ายตังค์เอายังไงแน่ สรุปแล้วมีนักการเมืองมีเทวดามีลูกกอกเรียกเงินไหมเอ้านี่คุณก็มาเล่นเกมสื่อว่า ทุกวันนี้ บอสพอก็เล่นเกมก็เหมือนกันว่าที่ผ่านมาก็ใช้กลอุบายเล่ห์เหลี่ยมในการที่จะทำให้คนมาสมัครเป็นสมาชิกตั้งหกแสนเจ็ดแสนได้เงินเป็นหมื่นล้านตอนนี้ก็ใช้ใช้เล่เล่ห์เหลี่ยมหรือเปล่า เนี่ยในการเนี่ยบอกเนี่ยทุกวันนี้ถูกดำเนินคดีเพราะมีคนไปตบทรัพย์พอไม่จ่ายตังค์ก็เลยเลยโดนดำเนินคดีหรือเปล่าไม่ใช่มุ่งเน้นจะเล่นพวกทนายดังๆข้อดีก็มีนะพวกผมเนี่ย นะครับฝากท่านนายกสภาทนายความฝากไปยังท่านประกาศประธานกรรมการบรรยาทนายความและพวกคณะกรรมการบริหารสภาทนายซึ่งมาจากการเลือกของทนายความทั่วประเทศ นะอย่าเหมารวมนะครับ นะนะครับอย่าเหมารวม ทนายดังๆยังมีประโยชน์ต่อสังคมนะ นะครับมีหลายคนนะครับคดีดังๆเนี่ยไม่ต้องอะไรเอาคดีดิไอคอนเนี่ย ถามว่าถ้าไม่มีผม นะไม่มีผมมาไลฟ์สดไม่มีต้นอ้อเอาพวกไอ้ผู้เสียหายเนี่ยมาร่วมกับผมเนี่ยแล้วแล้วผมไม่แจ้งความเนี่ย ผมถามว่าวันนี้ดิไอคอนจะถูกดำเนินคดีไหม นะครับความเสียหายเนี่ยเป็นหมื่นล้านแสนล้านเนี่ยนะผมถามว่าถ้าเกิดไปแจ้งความปกติคดีจะคืบหน้าไหม นะครับก็ฝากท่านนายกสภาทนายความนะครับอย่าเหมารวมแล้วก็อย่า <coughs> อย่าไปให้สัมภาษณ์ในทำนองว่า จะเล่นทนายโซเชียลไอ้พวกนี้เป็นพวกหิวแสง นะครับอย่าว่าแต่พวกผมหิวแสงในสภาทนายก็หิวแสง นะครับมีคดีหลายคดีไม่ต้องอะไรมาคดีหมิ่นประมาทสภาทนายยังรับดูแลเลยท่านนายกวิเชียรนั่งแถลงข่าวที่สภาทนายความอ่ะแล้วก็มีการเรียกผู้สื่อข่าวไปจำได้ไหมคดีกูต้า บี ที โอ อ่ะ ท่านไปช่วยเหลือคนบ้านเดียวกันกับท่านเนี่ยที่จังหวัดบุรีรัมย์อ่ะว่าเนี่ยการวิพากษ์วิจารณ์สินอ่าอะไรอ่ะเกี่ยวกับกูต้า นะครับว่ามียาบ้าหรือเปล่านักศึกษาเภสัช ท่านก็เรียกนักข่าวไปออกข่าวอะไรผมก็อยากจะถามว่าสภาทนายหิวแสงหรือเปล่าเห็นด่าพวกผมว่าหิวแสงเพราะฉะนั้น ก็อยากให้ความเป็นธรรมนะท่านเองก็เรียกนักข่าวไปอะนะครับนะแล้วก็ไปแถลงแล้วก็ไปช่วยเหลือนักศึกษาเภสัช ว่าทำนองสามารถติชมโดยสุจริตซึ่งสุดท้ายเป็นไงครับ นะครับศาลพิพากษาว่ามีความผิดท่านทราบหรือยังครับที่ศาลจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยผมเป็นทนายโจทก์และท่านไปช่วยเหลือจำเลยคดีหมิ่นประมาทท่านยังรับเลยสภาทนายอ่ะเพราะเป็นคดีดัง นะครับแล้วท่านก็จัดแถลงข่าวที่สภาทนายเนี่ยอยากจะถามว่าสภาทนายหิวแสงไหมผมว่ามันหิวแสงกันทุกคน การหิวแสงนะครับมันต้องดูว่าหิวแสงแล้วได้ประโยชน์ฝากนายกสภาทนายนะครับสภาทนายเป็นสภาของวิชาชีพ นะทนายทนายที่ทนายดังทั้งหลายเนี่ยที่เป็นข่าวเนี่ยเยอะแยะมากมายนะมันมีทั้งคนดีคนสีเทามีทนายตั้มถูกด่าก็ว่าเป็นรายๆไป ไม่ใช่ว่าจะจัดระเบียบเดี๋ยวนะแล้วก็เดี๋ยวจะลงโทษเนี่ยจะตักเตือนจะพักใบอนุญาตอะไรผมว่าอย่าเหมารวมครับสภาทนายก็หิวแสงนะครับ นะเรียกนักข่าวไปทำข่าวเนี่ยการจอมพลังกับใครเนี่ยก็เอาผู้เสียหายคดีนี่ไอคอนไปเนี่ยไปยื่นที่สภาทนายสภาทนายก็รับเรื่อง นะครับแล้วคดีดิไอคอนก็ดังเราถามว่าสภาทนายหิวแสงไหมสภาทนายก็ตั้งโต๊ะแถลงข่าวหรือว่าไอการตั้งโต๊ะแถลงข่าวเนี่ยการช่วยเหลือสังคมเนี่ย จะทำได้เฉพาะสภาทนายปลาหมอคางดำสภาทนายก็แถลงข่าว อีกหลายคดี จะผูกขาดความดังจะผูกสาบจะผูกขาดแสงไว้แต่ผู้เดียวหรือไงแล้วการจะลงโทษมัญญาทนายความเนี่ยเป็นเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการมัญญาเขาต้องมีขั้นตอนมีขบวนการในการแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนนะครับประธานกรรมการมัญญานายกสภาทนายความอยู่ดีๆจะไป เร่งรัด หรือจะรัดคิวรัดอะไรต่างๆจะเร่งรัดถอนใบอนุญาตคนนั้นคนนี้ผมว่าไม่น่าจะถูกต้อง นะด้วยความเคารพในสภาทนายสภาวิชาชีพซึ่งเป็นสภาของผู้ประกอบวิชาชีพอย่าเหมารวม นะครับคุณงามความดีของทนายดังๆเยอะไม่ต้องอะไรมากครับเอาเนี่ยคดีเสี่ยต้นเนี่ยเขาเคยไปขอความช่วยเหลือจากสภาทนายความสภาทนายความก็ไม่ได้ให้ความช่วยเหลือเนื่องจากไม่อยู่ในเกณฑ์แต่คดีหมิ่นประมาท นะครับนายกสภาทนายความรับเรื่องเข้าไปพิจารณา เพราะเป็นคนบ้านเดียวกับท่าน นะจริงหรือไม่จังหวัดบุรีรัมย์แล้วสุดท้ายก็ จำเลยให้การรับสารภาพแล้วท่านจะรับผิดชอบยังไงนะ อันนี้ผมพูดตรงไปตรงมานะ นะผมก็เข้าใจนะครับ นะนะครับท่านอาจจะไม่ชอบทนายโซเชียลเพราะอะไรเพราะแสงมันจ้ากว่า แสงมันจ้ากว่าสภาทนายไง คนไม่ค่อยวิ่งไปหาสภาทนายวิ่งไปหาทนายโซเชียลเพราะอะไร เพราะว่าเขามีผลงานที่เป็นรูปธรรมหรือเปล่า นะครับนะผมว่านะทนายโซเชียลมีประโยชน์ต่อสังคมนักร้องก็มีประโยชน์แต่ถ้าคนไหนไม่ดีก็ว่ากันไปเช่นทนายตั้มเนี่ยมีข่าวว่าไปเรียกเงินเรียกทองเขาอะไรเจ็ดสิบล้านอะไรไปหลอกลวงก็ว่ากันไปนะครับว่ากันไปคดีเลยก็จะจะทำอะไรทนายตั้มก็ว่าไป นะครับนะนะครับนักร้องก็เหมือนกันที่มีประโยชน์ก็เยอะยกตัวอย่างอย่างสายไหมต้องรอดเนี่ย ถามว่าผลงานก็มีมี นะไอตอนนี้ก็โดนกล่าวหาเอาพยานเท็จไปพบตำรวจคดีดีไอคอน นะครับก็ว่ากันไปนะแต่อย่าลืมนะตอนนี้สายไหมต้องรอดเขาก็เสื่อมเสียชื่อเสียงเอกสายไหมผมก็รู้จักนะ ก็อะไรทำก็ต้องรับกรรมกันไปเขาไปแจ้งความกันไปคดีมันยังไม่จบศาลยังไม่ตัดสินแต่ว่ามันก็อ่อนไหวต่อความรู้สึกเพราะว่าไอ้คนที่ อ้างว่าไปรู้ข้อมูลดิไอคอนเอาเงินไปยัดเจ้าหน้าที่เขาดันกลับคำให้การว่าสายไหมเนี่ยไปให้เขาทำแบบนั้นแบบนี้ก็ก็รับกรรมกันไปก็ไปพิสูจน์กันเอกสายไหมก็ต้องไปชี้แจงไปอะไรต่างแต่ถามว่าสิ่งที่เอกสายไหมทำมีประโยชน์ไหมมีแยกแยะอันนี้ความดีอันไหนความชั่ว เพราะฉะนั้นฝากท่านนายกสภาทนายความเวลาจะให้สัมภาษณ์ให้มีความเป็นกลางอย่ามุ่งเน้นว่าจะเล่นเฉพาะทนายดัง นะเดี๋ยวหลายคนก็จะมองว่าโอ้โหสภาทนายเนี่ยมันไม่ดีไม่เด่นไม่ดังสู้ทนายโซเชียลไม่ได้จะไปอิจฉาริษยาเขาหรือเปล่า นะจะไปเร่งรัดรัดคิวรีบสอบสวนลงโทษมันยากผมว่าไม่ใช่หน้าที่นะมันทุกสิ่งทุกอย่างก็ทำไปตามขั้นตอน